แมนยูไนเต็ดกลับมาซ้อมแล้วในมือของเอริกเทนฮาก มิเชลฟานเดอร์กากแล้วก็สตีฟแมคคลาเรน ก็ต้องบอกแบบนี้นะหลายคนถามเฮ้ยคนนั้นไม่มาคนนี้ยังไม่มานู่นนี่นั่น เขามาเฉพาะนักเตะที่ไม่ติดทีมชาติในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็นักเตะเยาวชนดาวรุ่งชุด U23 ลงไปหรือว่าดาวรุ่งชุด U19 ลงไปที่เอริกเทนฮากมองแล้วว่าเฮ้ยมีแววอเลสซานโดกานาโชโชราชอเรตีเร่อามัดเดียโลตาเร่ที่กลับมานะมาเตโควาผู้รักษาประตูดาวรุ่งนู่นนั่นเขาก็มารวมกันแต่พวกไม่ติดทีมชาติก็พวกเจดอนซานโชมาคัสแรชฟอร์ดดาบิดเดเคอาร์เนี่ยพวกนี้ฟิลโจนพวกนี้ก็กลับมาซ้อมแล้วก็ เห็น เจ๊บอกแบบนี้ เจ๊เห็นการฝึกซ้อมของยูไนเต็ดที่เขาถ่ายมาลงใน โซเชียลของสโมสรนะ เจ๊ว่ามันคึกคักขึ้นนะ แต่ว่าไม่ได้นะเพราะว่าที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่สั้นๆที่สโมสรเขาตัดมาให้ดู แล้วก็ ภายใต้การทำงานของเทนฮากเจ๊ว่า มันเหมือนได้ refresh ได้เขย่าใหม่ว่า มันจะต้องไปในทิศทางนี้แบบนี้แบบนั้นนู่นนั่นอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่า ซ้อมดูดีอยู่นะใช้คำนี้แล้วกันใช้คำนี้แล้วกันว่าดูดีอยู่และอีกหนึ่งเรื่องที่เจ๊ไปอ่านเจอมา เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดในยุคของโอเลกุน่าโซชา3 ปีก่อนหน้านี้ รวมไปถึงลุงรังราฟรังนิกเนี่ย นัดซ้อมกัน 10:30 น.เช้านะ 10:30 น.บางคนมาถึง 10 โมงบางคนมาถึง 10:30 น.บางคนมาถึงแล้วเปลี่ยนชุดพูดคุยกว่าจะได้ซ้อมจริงเขาบอก 11 โมง เขาบอก 11 โมงกว่าจะได้ซ้อม แล้วเลิกซ้อม 3 โมง ถึง 4 โมง เฮ้ย แม่งความจริงจังความตึงระเบียบวินัยแม่งหายไปไหนหมดวะ กลายเป็นว่า มึงอยากจะมากี่โมงก็ได้เงี้ยเหรอแล้วก็มาคุยมา chit chat กันในโรงอาหารก่อนจะในห้องซ้อมในห้องแต่งตัวก่อนจะลงไปซ้อมเงี้ยเหรอ เฮ้ย นั่นคือที่มาว่าทำไมมันถึงซ้อมเหยาะซ้อมแหยะแต่ล่าสุด สื่อหลายสื่อรายงานตรงกันว่าเอริกเทนฮากบอกว่าวันแรกนะบอกฟังแบบนี้นะนี่คือ fact นะนี่คือข้อเท็จจริง วันจันทร์นัด 9:30 น.กลุ่มแรกคือกลุ่มพวก เยาวชนพวกดาวรุ่งมา 9:30 น.บางคนที่ ไปเที่ยวพักผ่อนกลับมาแต่ไม่ได้ติดทีมชาติชุดใหญ่มา 11:30 น.แล้วก็ซ้อมพูดคุยกันแนะนำตัวเองนู่นนั่น session ซ้อมไปเลิก 4 โมงเย็นวันแรกนะนี่คือวันแรกเลิก 4 โมงปุ๊บซ้อมต่อเว้ย แบบซ้อมพิเศษส่วนตัวเขาเรียกว่า individual training session น่ะ ซ้อมต่อใครจะซ้อมเปิดบอลซ้อมยิงซ้อมอะไรว่ากันไปซ้อมแบบไหนเล่นแบบนั้นเลยซ้อมมาแบบไหนเล่นแบบนั้นเพราะคุณได้เปรียบเขาอยู่คุณได้เปรียบอยู่คุณเห็นไหมคุณซ้อมแบบไหนคุณเล่นแบบนั้นเลย สุดท้าย ซ้อม 9:30 ถึง 4 โมงเย็นนี่คือวันแรกวันจันทร์หลังจากนั้น วันอังคารเปลี่ยนจ้ะ ไม่2เวลาแล้วจ้ะไม่ใช่ 9:30 กับ 11 โมงครึ่งแล้ว 9 โมงตรงมาพร้อมกันที่สนามซ้อม และ 9 โมงตรงเนี่ยนะ คือต้องพร้อมในสนามซ้อมนะ นั่นแปลว่าอะไร คุณต้องมาถึงสนามซ้อมในห้องเปลี่ยนชุดเนี่ย 8 โมงครึ่งเป็นอย่างช้าถูกไหมไหนจะเปลี่ยนชุดไหนจะสตั๊ดถุงเท้านู่นนี่นั่น ลงเหยียบสนามซ้อม 9 โมงตรงเริ่มฝึกซ้อม พักเที่ยงพูดคุยนู่นนี่นั่นซ้อมภาคบ่ายเลิก 4 โมงเย็น และหลังจาก 4 โมงเย็น ซ้อมเดี่ยวแยกต่างหาก นักเตะหลายคนขอเอริกเทนฮากซ้อมต่อในช่วงหลัง 4 โมงเทนฮากบอกโอเคพวกคุณทำได้ดี ตัวฮาร์กเองจะส่งสตาฟไปประกบ อยากซ้อมฟรีคิกใช่ไหมอ่ะสตาฟประกบอยากซ้อมกระโดดเซฟกระโดดตัดบอลสำหรับผู้รักษาประตูมากขึ้นสตาฟประกบ อยากซ้อมเปิดบอลสตาฟประกบเลย มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ เข้าล็อกพอดีแวะหน่อยถูกต้องถาพร ถูกต้องถูกต้อง มันต้องแบบนี้ คือการที่คุณจะเป็นนักเตะที่มันเก่งกว่าชาวบ้านเขาอะต่อให้คุณพรสวรรค์สูงแค่ไหนก็ตามคุณไม่ซ้อมนะไม่มีทาง ไม่มีทาง แต่คุณรู้ว่าคุณไม่เก่งอะไรคุณต้องซ้อมอันนั้นเพิ่มเหมือนที่เจ๊พูดบ่อยๆฤดูกาลที่แล้ววานบิซาก้าดาโลเปิดบอลไม่ดีมึงเปิดไปเลยวันละ100 ลูก ทุกวันวันละ100 ลูกดูซิมันจะไม่เก่งขึ้นหรอ ถ้าไม่เก่งขึ้นเนี่ยนะ มึงย้ายทีมไปซะ ไปซะไป คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่เจ๊ดำมองว่าระเบียบวินัยต้องมาก่อน นัด 9 โมงซ้อมคุณต้องพร้อม 4 โมงเลิกคุณเลิกได้เพราะว่าทีมซ้อมจบแล้วแต่ถ้าคุณมองว่าคุณบกพร่องคุณไม่เก่งในมุมนั้นคุณแย่ในจุดนี้คุณจะซ้อมเพิ่มเป็นเรื่องที่ดี ต้องแบบนั้น เพราะเจ๊เนี่ยนะเห็นตั้งแต่โอเล่ตั้งแต่ลุงรางซ้อมอ่ะมันมีภาพหลุดออกมา เฮ้ยมึงซ้อมไปยิ้มไปซึ่งมันดีต่อบรรยากาศในทีมแต่มันไม่ดีต่อการแข่งขันจริง ล่าสุด ขออนุญาตแทรกเจ๊ได้คุยกับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาหรือว่าน้องเม็ดบังเม็ด ที่เป็นดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยที่ตอนนี้เป็นตัวท็อปเลยอะที่เป็นตัวแบกของทีมชาติไทยอะ เจ๊ได้คุยกับน้องสัมภาษณ์น้องในรายการ คุยกันบอกว่าเม็ด อยู่ไทยเม็ดก็สบายนะเป็นตัวท็อปของวงการนะแล้วซ้อมเป็นไงบ้างเขาบอกว่าซ้อมไทย ก็จริงจังนะเจ๊แต่ว่าจริงจังมันก็รู้อยู่ว่ามันยังไม่ได้จริงจังถึงขั้นสุดเพราะมันก็จะมีความเป็นพี่เป็นน้องมีความแบบเฮ้ยนี่ซ้อมนะเว้ยอย่าจริงจังมากเดี๋ยวเจ็บนะเว้ยเดี๋ยวนึกออกไหมเม็ดมันก็พูดแบบนี้ เจ๊ก็ถามเอาแล้วที่เม็ดไปทดสอบฝีเท้าที่โปรตุเกส แล้วเนี่ยล่าสุดบินไปคอร์โดบาแล้วไปอยู่ทีมคอร์โดบาในลาลีกาสเปนฟุตซอลลีก เขาบอกว่าโอ้โหเจ๊แต่ไปที่นู่นนะ โปรตุเกสเนี่ยนะคนละเรื่องกับไทยเลยนะ ซ้อมเหมือนแข่ง จำลองสถานการณ์เหมือนแข่ง จำลองเหตุการณ์เหมือนแข่ง และโปรตุเกสแม่งแบบเป็นระดับ top ของฟุตซอลโลกอะ่ะ เม็ดบอกว่า เม็ดว่าเม็ดเก่งแข็งแกร่งแล้วนะไปที่นู่นนี่นะต้อง up level ตัวเองขึ้นไปอีก up วิธีคิดตัวเองขึ้นไปเพราะว่าเราจะคิดแบบที่เราอยู่ไทยไม่ได้ ซ้อมไปเดี๋ยวเลิก พูดคุยกับเพื่อนกับพี่กับน้องเล่นกันกลับบ้านนอนเช้ามาซ้อมใหม่ไม่ใช่ที่นู่นคือซ้อมจบปุ๊บ จบ session ปั๊บมาดู video session เขาจะมีทีม video analysis หรือว่าพวกวิเคราะห์ เขาเอามาดูเลยว่าเฮ้ยคุณต้องอย่างนี้คุณต้องแบบนี้คุณต้องแก้ตรงนี้คุณต้องอย่างนี้ เฮ้ยแบบนี้เลย แล้วเมืองนอกเนี่ยนะมันเป็นการแข่งขันเลยว่าถ้าคุณไปเล่นกับเขาไปซ้อมกับเขาอะถ้าคุณซ้อมดีปั๊บเขาจะต้องซ้อมดีกว่าคุณเพราะมันแข่งกันแย่งตำแหน่งแต่ของไทยเราเนี่ย บางครั้งมันเหมือนหยวนน่ะนึกออกไหมมันเหมือนหยวน อย่างไรกูก็สำรองมึงอยู่แล้วอ่ะมึงก็ซ้อมไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูก็ซ้อมของกูประมาณนี้แล้วกันมันกลายเป็นแบบนั้นเพราะนั้นนี่คือเรื่องจริงนี่ถามมาจากนักเตะระดับมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะเพราะนั้นเนี่ยมันคือแบบนี้ บางคนบอกว่าถ้าตอนจริงจังเขาคงไม่เอามาลงมั้งครับก็แล้วแต่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะตอนจริงจังอาจจะไม่เอามาลงเพราะว่าอาจจะลึกในเรื่องของแท็กติกแต่ว่าไก่แค่คลิป15วิ30วิที่ลงใน IG หรือในโซเชียลของสโมสรเราดูเราก็รู้แล้วว่ามันต่างกัน นะเราดูเรารู้เลยว่ามันต่างกันแต่ว่าแล้วแต่คนบางคนก็มองยังไงก็แล้วแต่ไม่ได้ว่ากัน เนาะเพราะนั้น นี่คือเรื่องที่ได้ยินมาจากบางเม็ดแล้วเพิ่มเติมบางเม็ดบอกว่าอย่างผมนะพอผมรู้ว่าผมไม่เก่งอะไรพอผมรู้ว่าผมด้อยขาซ้าย ผมกล้ามเนื้อแขนผมไม่แน่นเกินไม่แน่นพอผมไปซ้อมเดี่ยวจ้าง personal trainer จ้างเขาเรียกอะไร เทรนเนอร์ส่วนตัวมาฟิตซ้อมเฉพาะด้านให้อีก นี่มันถึงได้ก้าวไปเป็นระดับประเทศระดับทวีประดับที่ไปเล่นอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมมันต้องแบบนี้ เนาะเพราะนั้น นั่นแหละมันคือเรื่องที่ ได้ยินมาแล้วก็ได้เจอมาจริงแล้วก็ได้เห็นเนาะเพราะนั้น ว่ากันไปแล้วแต่ว่าใครคิดอะไรอะไรก็ว่ากันไป